รองศาสตราจารย์ตรีเนตรวิจารณ์เหตุเครนถล่มทับรถไฟชี้เป็นความล้มเหลวเชิงโครงสร้างประชาชนต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนความปลอดภัยสาธารณะ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่รองศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์รองคณบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความคิดเห็นต่อกรณีโศกนาฏกรรมเครนก่อสร้างในโครงการรถไฟความเร็วสูงถล่มทับขบวนรถไฟโดยสารที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาโดยระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนความล้มเหลวของระบบโครงสร้างพื้นฐานและการบริหารจัดการภาครัฐอย่างรุนแรงในประเทศหานี่ความเสี่ยงไม่เคยตกอยู่บนโครงสร้างหรือกลไกของภาครัฐอย่างแท้จริงผลมันจึงตกอยู่บนร่างกายของคนธรรมดาตลอดมารัฐและระบบเลือกให้การก่อสร้างเดินหน้าควบคู่กับชีวิตคนโดยไม่มีหลักประกันว่าความปลอดภัยจะมาก่อนความเร็วทุกครั้งที่เกิดเหตุแบบนี้เรามักจะได้ยินคำว่าอุบัติเหตุเพราะคำนั้นไม่ต้องมีผู้รับผิดไม่ต้องมีการเมืองและไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างใดๆอุบัติเหตุคือคำที่ใช้ล้างมือให้ระบบนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่นี่คือการจงใจเมื่อละเลยมันความจงใจจึงเริ่มตั้งแต่นาทีแรกที่เริ่มโครงการเครนไม่ควรหล่นรถไฟไม่ควรวิ่งใต้พื้นที่เสี่ยงและชีวิตไม่ควรถูกเอาไปวางเดิมพันกับตารางงานก่อสร้างที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างแต่ในประเทศนี้การบริหารความเสี่ยงมักเริ่มจากคำถามว่าจะหยุดงานแล้วกระทบโครงการหรือไม่ไม่ใช่คำถามว่าถ้าไม่หยุดใครจะตายรัฐที่กล้าพัฒนาแต่ไม่กล้ารับผิดชอบคือรัฐที่เอาชีวิตประชาชนเป็นต้นทุนเราดัดจริตพูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้วยภาษาความเจริญแต่จัดการมันด้วยวิธีคิดแบบลดต้นทุนของประเทศด้อยพัฒนาจากตึกสตงถล่มถึงเครนล้มทับขบวนรถไฟล้วนแล้วแต่ซุกซ่อนระบบอุปถัมภ์ที่ทำให้มาตรฐานความปลอดภัยกลายเป็นเพียงเอกสารประกอบสัญญาสะท้อนความเป็นรัฐที่ปล่อยให้ชีวิตประชาชนดำรงชีวิตขึ้นอยู่กับเวรกรรมที่ทำมาแทนที่จะเป็นความปลอดภัยที่ก่อร่างสร้างโดยรัฐเราพูดเรื่องความมั่นคงแต่ไม่เคยรวมความมั่นคงในชีวิตของคนที่อยู่ภายใต้กลไกของรัฐในโครงสร้างแบบเดิมๆแน่นอนว่าเมื่อเครนหล่นทับรถไฟสิ่งที่พังไม่ใช่ขบวนแต่คือความเชื่อขั้นต่ำสุดว่าพื้นที่สาธารณะควรปลอดภัยโดยไม่ต้องภาวนาร้องขอหรืออ้อนวอนประชาชนไม่ควรต้องเอาความตายเป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่านโยบายหรือการดำเนินงานผิดพลาดซึ่งเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนผู้รับผิดชอบไม่เคยรู้สึกรู้สาอะไรจากบทเรียนในอดีตและตราบใดที่ความตายยังถูกอธิบายว่าเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ใช่ผลของการตัดสินใจเชิงโครงสร้างประเทศนี้ก็ยังจะเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัยสำหรับประชาชนคนทั่วไป รัฐที่อ้างความเจริญแต่ไม่สามารถรับประกันชีวิตคือรัฐที่ล้มเหลวในความชอบธรรมอยู่กันตามเวรตามกรรมวงเล็บตามมีตามเกิดต่อไปพวกเรา แฮชแท็ก ขอแสดงความเสียใจต่อผู้จากไปอย่างสุดซึ้งรองศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ